ในวันนี้นะฮะผมจะมาล้างเครื่อง iPhone 8 Plus นั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยผมใช้เป็น iOS เวอร์ชัน16 นั่นเองนะครับนะ 16.7.2 นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการล้างเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เผื่อว่าสำหรับคนที่จะขายเครื่องหรือว่าส่งต่อเครื่องให้กับคนอื่นนะครับนะ ก็วิธีการนี้ก็จะล้างเครื่องทั้งหมดทุกอย่างนะครับ ข้อมูลทุกอย่างก็จะหายไปหมดเลยนะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวเราวันนี้นะฮะเราจะมาล้างเครื่องกันนั่นเองนะครับผม โอเค ซึ่งในรูปนะครับไม่มีแล้วนะ คือผมก็เคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เหลือขั้นตอนแค่ล้างเครื่องนั่นเองครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวลองถ่ายอีกสักรูปหนึ่งอะ ดูดีว่ามันล้างจริงๆนะฮะ ผมเอาจริงอะผมก็ยังไม่เคยลองล้างเครื่องเลยนะสำหรับ iPhone เนาะ ยังไม่เคยลองล้างเลยนะครับ โอเค หนึ่งรูปนะครับตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยน wallpaper ด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยจริงๆก็ ทำไว้มาเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ เป็น preset นะเนาะ ก็ทำได้เรื่อยๆแหละนะครับ ผมว่านะ อันนี้ไม่รู้ว่ามัน ผมก็อยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำได้เยอะขนาดไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำมาเยอะเหมือนกันนะ ก็ยังเพิ่มได้อีกนะ ยังกดเพิ่มได้อีกนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็จะมีคนสงสัยนะว่าทำไม iPhone 8 Plus เนี่ยมันถึงแนวนอนไม่ได้เนาะสำหรับหน้าจอหลักนะครับผมนะ นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ widget นั่นเอง ซึ่งเพียงแค่เราลบตรงนี้ทิ้งนะครับนะ เอาออกนะครับ เอา widget ออกนั่นเอง ชึบ โอเค เอา widget ออกแล้วนะครับนะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ เอาออกปุ๊บ แล้วทีนี้แหละครับ ชึบ จะสามารถแนวนอนได้นั่นเองนะครับนะ แต่ว่าทำไมอันนี้ wallpaper มันเป็นอย่างนี้ <laughs> มันไม่มี wallpaper เลย มันดำมืดเลยนะครับ เดี๋ยวลองปรับเป็นค่าเริ่มต้นของเครื่องก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้มันเป็น iOS 16 ด้วยเนาะ ปึ๊บ อ้าวเหมือนกันเลยนี่ว่า อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยนะ เพราะว่า iOS 15 นะครับ เวลาแนวนอนมันก็ยังมี wallpaper กลับคืนมาปกตินะครับ แต่นี้ แนวนอนปุ๊บ มันเป็นสีดำเลยนะครับนะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีหรือว่ายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวลอง แนวนอน แล้วกดดับหน้าจอแล้วกด มันเป็นแนวตั้งนะครับ อ๋อ นี่ไงได้แล้ว เอา <laughs> บั๊กละมั้งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อันนี้ โอเค เรามาล้างเครื่องกันเลยดีกว่านะครับนะ โอเคนะครับ สำหรับวิธีการล้างเครื่องนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านั่นเองนะครับนะ แล้วก็เลื่อนมาที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ นี่ครับ หัวข้อนี้ครับ ถ่ายโอนหรือรีเซ็ต iPhone นะครับนะ กดเข้าไปปั๊บนะครับนะ ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานั่นเองนะครับนะ แล้วก็กดที่ตรงนี้ครับ ลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมดนะครับนะ ซึ่งถ้ากดลงไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ sign out iCloud ออกนะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ แต่นี่ผมเอาออกทุกอย่างแล้วนะครับนะ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้นั่นเองนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเคลียร์ข้อมูลอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็กดดำเนินการต่อนั่นเองนะครับนะ กดลบข้อมูล iPhone นะครับ แล้วเครื่องก็จะ ขึ้นโลโก้แบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับนะแต่ว่านี่ผมว่ารอไม่นานหรอกเพราะว่าผมก็เคลียร์ข้อมูลมาเยอะแล้วนะครับนะ ก็เคลียร์มาหมดเครื่องแล้วแหละนะครับมันก็อาจจะไม่นานเท่าไหร่นะครับนะก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่ามันจะนานขนาดไหน <laughs> เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยล้างเครื่องนะอันนี้ก็คือครั้งแรกนะผมนะ อ่ะตอนนี้ก็ ดับ จอดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะ restart เครื่องเรียบร้อยครับ restart เครื่องขึ้นมา มันก็ไม่ได้นานอย่างที่คิดนะ <laughs> เพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าผมอาจจะล้างเครื่องเคลียร์เครื่องมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็กดล้างเครื่องเลยนะครับผมก็เลยรีเซ็ตไม่นานนะครับ อ๋อมันจะยังมีหน้านี้อีกนะครับโอเคเพิ่งรู้ อ้าวมาแล้วครับ <laughs> มาอย่างรวดเร็วเลยนะครับนะเอาจริงถ่ายไม่ทันเลยนะ timelapse ตะกี้นะฮะโอเคก็สรุปว่าเสร็จแล้วนะครับนะสำหรับการล้างเครื่องนะผมนะก็อันนี้ก็อยู่หน้า activate แล้วนะครับนะก็เรามากดกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บ เลือกภาษานะภาษาไทยนะครับแล้วก็ภูมิภาคไทยนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะผม มาเข้าถึงหน้านี้แล้วนะครับก็กดตั้งค่าด้วยตัวเอง Wi-Fi ครับแป๊บหนึ่งโอเคเรากดเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะครับนะ เช็คตรงนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม หน้านี้อาจจะนานนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นการเช็คของ iPhone เขาอะนะ มาแล้วนะครับเรียบร้อย กดดำเนินการต่อนะครับอันนี้ก็การตั้งค่าทั่วๆไปนะครับนะก็กด ข้ามไปก่อนนะครับเราข้ามทุกอย่างนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าทีหลังเนาะ กดไม่ต้องโอนย้ายข้อมูลนะครับปุ๊บ จริงๆไปทำทีหลังก็ได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมว่าผมทำทีหลังน่าจะ work กว่าเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เวลาตอนซื้อมือถือนะครับนะก็เช็คได้ก็ดีนะครับ โอเคกดไม่ใช้ อันนี้เงื่อนไขเนาะก็กดยอมรับไป ไม่ใช่ตอนนี้ปิดให้หมด <laughs> ไม่สนนะกดไปนะครับ ค่อยตั้งค่าทีหลังนะครับอันนี้ก็ปกติมาตรฐาน เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับก็ มาเข้าหน้าหลักได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็รอโหลดพวกนี้นะครับนะแอปต่างๆมากมายเลยเต็มไปหมดเลยนะครับนะ แต่ว่าทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษอะ <laughs> ให้เรารอเหรอใช่ปะหรือว่าปิดเครื่องก่อนนะครับ กดโหลดไปนะครับเต็มเลยนะครับนะ ปึ๊บปึ๊บอ๋อหรือว่ามันยังไม่ได้โหลดมันเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับต้องโหลดให้เสร็จก่อนมึงนะครับใช่ปะ <laughs> รอก่อนนะครับผมโอเค อันนี้โหลดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมากดจิ้มจิ้มนะผมนะมีเยอะแยะเลยนะครับนะ <laughs> จิ้มไปนะครับโหลดให้หมดนะครับโหลดให้หมด ทุกอันเลยนะฮะ จริงๆไม่ต้องโหลดก็ได้นะแล้วแต่ว่าโหลดไปเถอะเอาอันนี้อ๋อ <laughs> ตั้งค่าให้เสร็จ อ่ะ โหลดมาอ่ะพอโหลดเสร็จปุ๊บเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม แต่โหลดไม่เยอะนะจริงๆ เพราะว่าไฟล์มันนิดเดียวแต่ว่ารวมๆกันแล้วก็เยอะอยู่นะ ทำไปเล่นไปนะครับผมโอเคกดโหลดไปนะครับโหลดไป iTunes นะครับแล้วก็เรามาดูหน่วยความจำนะครับนะ หน่วยความจำเครื่องนี้นะครับ64 จิกนะครับผมก็ รอนะครับปึ๊บOS นะครับ OS กินอยู่ที่ 8.39 กิกนะฮะแล้วก็ข้อมูลตอนนี้เหลือ 1.36 กิกแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ รูปนะครับผม แอปรูปนะครับกดอนุญาตไปอนุญาตนะครับ อนุญาตนะครับ แล้วก็เปิดเห็นปะรูปไม่มีแล้วนะครับนะแล้วก็เปิดแอปกล้องนะครับแอปกล้องก็ อนุญาตก่อนอันนี้อะไรอ่ะเปิดเข้ามาโอเคใช้งานได้ปกตินะโอเควิดีโอนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวขอตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับนะเรามาที่กล้องนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ลองเลือก 4K 60 เลยนะครับนะต้องเอาให้สุดนะชีวิต <laughs> โอเค กดปั๊บนะครับ 4K 60 เรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่า iPhone รุ่นเก่าๆนะครับนะมันจะไม่สามารถกดตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมต้องไปเปิดตรงนี้ก่อนนะครับก็คือควบคุมรูปแบบวิดีโอนะครับตรงนี้เปิดเอาไว้นะครับนะเราก็จะสามารถเปลี่ยน resolution ได้นั่นเองนะครับนะจากหน้านี้เลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากนะครับแล้วทำไมรุ่นเก่าๆถึงไม่ให้เป็น default นะครับนะ <laughs> ก็งงเหมือนกันนะครับอันนี้แต่ถ้าพวกแบบรุ่น SE 2 อะไรเงี้ยนะครับไปแล้วนะครับคือเป็น default ให้เลยนะครับนะไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ระบบ PAL นะครับก็ขึ้นมา 2 แบบเหมือนเดิมนะครับก็เมื่อไหร่จะมี 50 เฟรมนะก็รออยู่เหมือนกันนะ Apple นะ <laughs> iPhone 8 Plus นะครับสี Product Red นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคฮะผมลืมให้ดูหน้า Wallpaper นะครับนะว่ามันหายไปไหมนะครับนะโอเคซึ่งกดปุ๊บขึ้นมาโอเคก็ตามนี้แหละฮะมันก็คือล้างเครื่องนั่นแหละครับคือหายทุกอย่างนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการล้างเครื่อง iPhone 8 Plus นะครับสำหรับ iOS 16 นั่นเองนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม